สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนโหลดเกมโมค่าโรบอทแบบฟรีๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะวิธีทำมันกันทำยังไง เดี๋ยวดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในแอปอันนี้นะคะ แอปจะบอกว่าแอปอันนี้จะให้เรา โหลดเกมนะคะ เกมทุกอย่างนี่ไงคะเนี่ยเกมโบคาไลวันนี่นะคะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลย จากนั้นเรากดเข้ามาแล้ว มันจะให้เราดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเรากดดาวน์โหลดนะคะ ถ้าดาวน์โหลดเราก็ต้องรอ10 นาที ถ้าครบ10 นาทีแล้ว ทุกคนก็กลับเข้ามานะคะ แล้วก็มันจะให้กดติดตั้งนะคะ ทุกคนก็แค่กดง่ายๆนะคะ ก็แค่กดไปที่อันนี้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นดาวน์โหลดนะคะ แต่พี่โหลดมาแล้วนะคะ ทุกคนก็เข้าใจกันไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่จะต่อ EP ที่ 2 นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย